สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เวลาแซ่บนัวแล้วเด้อค่ะนะคะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องเบิ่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 งมื้อนี้นะคะ ถามว่าปุ้ยมียังมาอ่าน <laughs> แจ่วแจ่วปลากระป๋องเด้อค่ะนะคะ กับผัก นี่นะคะผักภูมิใจนำเสนอนะคะหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้ฝรั่งนะคะเอาทอดเอานะคะแล้วก็ผักต้ม มีเห็ดนำค่ะนะคะเป็นยอดกระหล่ำเจดีนั่นเองนะคะก็ตระกูลเดียวกันกับกระหล่ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คำเตือนเด้อนะคะพี่น้องคะก่อนรับชมคลิป เสียงกินนะคะเสียงดังปั้นหมูเขียวเป็นหลักนะคะ จิ๊บจับจิ๊บจับใช้ยาใหม่ <laughs> แบบว่าคนทักแนวนี้มาแต่โดนแล้วแหละนะคะ อืม หมูสามชั้นค่ะท่านผู้ชม นะแจ่วปลากระป๋องพี่น้อง กินเขากับยังก็ บ่แสบปันกินน้ำแจ่วน้ำปนดอกพี่น้องเอ้ย ว่าไรภาษา ภาษาไทยแน่อีสานแน่นะคะนี่แหละอาหารอีสานบ้านๆที่มีนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแจ่วผักตำบักหุ่ง <laughs> อืม กินวนไปแต่แนวนี้แหละ อืม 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 เสียงเขียวผัก อืม ยั่วๆ อือหือ สอนที่มาตกเสียงดังค่ะ ว่าแล้วอย่ากินผู้ดีหลายเอาสอนมากิน <laughs> มันต้องเปิดน้ำมือ นี่นะคะ อืม อืม เอาใส่น้ำมันมะกอกนะคะมีความหอมของน้ำมันมะกอก อืม อืม เสียงยำผักสะเทือนใจบ่พี่น้อง อืม คือแบบ ถ้าเป็นผักดิบอ่ะ มันจะมีความกรอบและจะเสียงดังมากแต่ว่าวันเนี้ย อืมมันเป็นผักแบบว่าถ้าเอาไปลวกน้ำแล้วก็เอาไปทอดน้ำจ้า อืม อร่อยแล้วเนี่ยหวาน หวานออกมันๆอ่ะ อืม เห็ด อืม เริ่มต้นสวยหรูใช้ซ้อนอย่างดีพะนะ <laughs> หมูสามชั้น อร่อยดีนะ แบบนี้มีขายเฉพาะในหมู่บ้านเท่านั้นนะแฟนปุยบอกนะคะ หมักสูตรสเปนอ่ะ กลิ่นรสชาติไปทางแบบคล้ายๆเบคอนเลยอ่ะ แต่มันอร่อยคนละแบบ อืม เวลาไปกินบุฟเฟ่ร้านจีนนะ วิไปกินแต่หมากนี่แหละนะคะหน่อไม้ฝรั่ง คือเขาจะ มันแบบน้ำกระทะนั่นแหละนะคะคือแบบใส่น้ำมันแล้วก็กระเทียมพาสลีย์อร่อย ซุปหน่อไม้ฝรั่งก็เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง แต่ว่ายังท่านมีข้าวเหนียวก็เลยยังท่านได้ซุปสู้กินนะ เราเอาไปอบหรือเอาไปย่างหอมๆนะคะแล้วเราเอาเนี่ยนะคะ ช้อนส้อมนะคะเห็ดแบบนี้ มันขูดฝอยได้คือกันพี่น้องนะมันก็จะเป็นเส้นๆนะคะ นี่เห็นบ่มันจะเป็นเส้นๆถ้าก็เอาไปซุปไปมกได้ ตอนแรกว่าจะทำแจ่วบองนะคะ เดี๋ยวคั่วพริกมันจะกินแรงไปนะคะพริกแห้ง ก็เลยกินเป็นแจ่วปลากระบอง คั่วพริกตำสดๆเลยได้นี่ ใช้พริกขี้หนูสดกับพริกแห้ง พริกขี้หนูแห้ง ผู้ใดเข้ามาชมแล้วนะคะ ทรมานนะคะก็รีบจัดเลยนะคะ แนวหมักผู้ใดแนวหมักมันเนาะ ส่วนตัวกันเลยละผักแจ่ว เลิศที่สุดละ มันเห็นให้กินข้าวร้ายแล้วก็ไม่แห้ง ดูนะ หมูแว่นปุ้ยกับหมักปลูกเนี่ยต้นตัวเนี่ย กินเพลินดีมาก อืม คือแบบเป็นคนกินเสียงแบบนี้อยู่แล้วนะคะก็ จะเปลี่ยนแปลงยากนิดนึงนะคะก็เลยแบบว่าเตือนบอกไว้ก่อน <laughs> จะได้เข้ามาชมแล้วไม่เสียอรรถรส <laughs> จุดเทียนซื่อๆล่ะ จุดเทียนสร้างบรรยากาศ อืม มียุงเสือเห็นยุงหนึ่งตัวนะคะ ต้องเป็นเพราะว่าเราเพาะเมล็ดพันธุ์ในบ้านแน่ ผู้ใดอยากเขา ยังไม่ทันได้กินข้าวมาเริ่มมากินกันคุณปุ๋ย มากินกับ Saosurin นั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักผักมักแจวมากินน้ำกันค่ะมาก่อนกับอิ่มก่อนมาทีหลังกับอิ่มทีหลังเด้อพี่น้อง แต่ที่แน่ๆปุ๋ยอิ่มแล้ว ขอตัวก่อนเด้อนะคะ เกลี้ยงจาน อืม แซ่บๆแจ่ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ